ก่อนเริ่มสร้างบ้านนะครับ เราต้องหาลูกค้าก่อนหรือเปล่านะเอ้ยต้องมีคนจองก่อนเปล่าถึงจะเริ่มสร้างนะครับ ก็มีเพื่อนๆถามเข้ามานะนะครับ ก็ของผมนะนะตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้รอนะครับ ไม่ได้รอลูกค้าจองแล้วค่อยสร้างนะ ผมก็สร้างตามกำลังของผมนะครับ พอสร้างไปสร้างไปเราก็ โปรโมทไปยิงแอดโฆษณาไปโพสต์ตามกลุ่มไปอ่ะนะครับ เดี๋ยวก็มีลูกค้ามาดูนะครับ เดี๋ยวก็มีลูกค้ามาดูลูกค้ามาชอบ ลูกค้ามาจองเองนะครับ อันนี้สำหรับตัวผมนะนะครับ แต่ว่ามือใหม่แรกๆเนี่ยก็ยังกลัวนะยังกลัวกลัวสร้างมาแล้ว ขายไม่ได้กลัวสร้างแล้วไม่มีคนจองอะไรเงี้ย ก็เลยอยากได้ความมั่นใจก็เลยอยากแบบอยากให้ลูกค้าจองก่อนอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อยากให้ลูกค้าจองถึงจะกล้าเริ่มสร้างนะครับ <laughs> อยากจะบอกว่า ต่อให้ลูกค้าจองนะนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าลูกค้าคนนั้นจะเป็นเจ้าของบ้านตัวจริงนะครับ เขาอาจจะ กู้ไม่ผ่านติดอะไรสักอย่าง หรือว่าถึงเวลากู้จริงๆก็กู้ไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้อะอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ถ้าแรกๆเนี่ยหลังแรกที่ผมสร้างเนี่ยก็ ก็คิดเยอะเหมือนกัน <laughs> ก็โปรโมทก่อนเลยนะของผมก็โปรโมทก่อนนะครับ แบบเช็คตลาดก่อนอะไรก่อน แต่ว่าเราเริ่มดูแววเนี่ย พอเราโพสต์ตามกลุ่มยิงแอดโฆษณาไปแบบเรามีภาพ สาม ดี ภาพอะไรแล้วนะนะครับ อ่าเราจะสร้างตรงนี้ตรงตรงไหนก็เขียนแคปชั่นลงไปนะครับคำคอนเทนต์ลงไปนะครับ แล้วก็ลองลงไปเนี่ยก็มีคนสนใจนะนะครับ มีคนถาม มีคนแชทมาคุย มีคนโทรมาถามว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง พอเราดูแล้วเนี่ยเฮ้ย มันมีคนสนใจหลายคนอยู่นะนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีคนจองแหละ เพราะว่าเขายังไม่เห็นบ้านนะครับ เขามาเขาก็เห็นแต่ที่เปล่าๆโล่งๆนะครับ ก็ยังไม่มีใครจอง ผมก็เอ้ยเอาวะ <laughs> มันน่าจะขายได้นะ เออนะ ก็เลยเริ่มเริ่มลงมือนะครับ เริ่มสร้าง พอเริ่มสร้างได้ประมาณเนี่ย ประมาณข้างหลังผมเนี่ยกำลังจะเริ่มก่อเนี่ย โครงสร้างหลังคาเสร็จแล้วเนี่ย ก็มีลูกค้ามาดูนะครับ ลูกค้าก็จองนะ แล้วก็หลังที่สองหลังที่สามเนี่ย ก็จองตามกันมานะครับ โดยที่ไม่เห็น ไม่เห็นบ้าน ไม่เห็นอะไร เห็นแต่โครงสร้างแบบเนี้ยนะครับ ก็ ก็ดีนะครับ ก็เกินคาดนะครับ เกินแบบว่า แรกๆเรากลัวไง แรกๆเรากลัวนะครับ แต่ว่าก่อนที่ผมจะลงมือทำผมก็คุยกับตัวเองไว้แล้วนะครับ ถ้าขายไม่ได้ เอ้ย เราจะทำยังไงนะครับ ประมาณนี้ หลังแรกผมเอาเงิน โอ ดี มากู้ด้วยนะครับ เหมือนกับว่าผมมีเงิน โอ ดี อยู่อะไรเงี้ยนะครับ ก็เลย เอามาทำบ้านนะครับ ก็คิดไปแล้ว ถ้า ไม่มีคนซื้อจริงๆเนี่ย เงิน โอ ดี เนี่ย ถ้ามันผมใช้ล้านหนึ่งเนี่ย มีงบแค่ล้านหนึ่ง ถ้าใช้ล้านหนึ่งเนี่ย มันจะผ่อนดอกเบี้ยประมาณเดือนละหมื่นสองประมาณนะครับ หมื่นสอง ก็ตัดสินใจเลย โอเค ไม่เป็นไร ถ้าขายไม่ได้นะ เดี๋ยวผ่อน โอ ดี เอาก็ได้ <laughs> ผ่อนแต่ดอกกันเนี่ยโอดีเนี่ยก็ ก็ตัดสินใจทำนะครับ ก็ ไม่พอเริ่มทำแล้วนะครับ ก็ ไม่เป็นอย่างที่คิด <laughs> แรกๆคิดหนักนะครับ คิดกลัวกลัวเกินเหตุ บางทีมันก็กลัวเกินเหตุนะ จริงๆแล้วสร้างบ้านมันก็เป็นบ้านเราอะ จริงๆถ้ามันไม่มีอะไรจริงๆนะนะครับ ถ้าเราขายแต่ราคาทุนเนี่ย ผมว่ายังไงก็ขายได้ นะครับ ขายถูกกว่าตลาด สี่ห้าแสนอะ เฮ้ย ขายได้นะครับ เพราะว่าบ้านเป็นแบบ มันไม่ใช่รถอะนะครับ แล้วเพื่อนๆก็มีคอมเมนต์ถามเข้ามานะ เฮ้ย ถ้า ถ้าบ้านแล้วขายไม่ได้ สองสาม ปีเงี้ย เฮ้ย ราคามันจะตกไหม <laughs> ผมว่าเรื่องราคาเนี่ย ถ้า เอ้ย เขากลัวแบบบ้านทรุดโทรม แล้วก็ราคาตกเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็บอกเขาไปนะว่า พี่ถ้าปีนึงขายไม่ได้เนี่ย เออ ผมยอมขายแบบ ไม่เอากำไรแหละนะครับ แปลว่าเราต้องเลือก location ผิดหรือเลือกบ้านผิดหรือว่า ขายราคาผิดอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ผมก็ยอมขายแบบก็ลดราคาแหละนะครับ ลดราคาแบบ อ่ะ ลดตอนแรกอาจจะเอากำไรน้อย อ่ะ ขายยังไม่ได้ก็ลด ลดไปเรื่อยก็ได้นะครับ ลูกค้าไม่อะไรหรอกนะ <laughs> เขาก็คิดว่าเราร้อนเงินอยากขายประมาณนั้นนะ เออ ผมว่าถ้าขายในราคาทุนเนี่ย มันค่อนข้างถูกมากเลยนะนะครับ ผมว่ายังไงก็ขายได้ โอกาสเจ็บตัวผมว่าค่อนข้างน้อยนะนะครับ ก็ ก็ไม่รู้นะว่าใครเจ็บตัวเยอะเจ็บตัวไง แต่ว่าถ้าเริ่มแบบอย่างเงี้ยผมว่าอาจจะเจ็บตัวน้อยนะครับ ถ้าเริ่มแบบหนึ่งหลังแรกสองหลังอะไรเงี้ยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ สำหรับคอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายรุ่นเก้า เรียนสดนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ ใครสมัครเข้ามาก่อนก็ได้เรียนสองรุ่นเลยนะ เรียนย้อนหลังรุ่นแปด แล้วก็รอเรียนสดรุ่นเก้า เนื้อหาไม่ต้องห่วงนะครับ อัดแน่นอัดเต็มให้แน่นอน สอนตั้งแต่แรกเลยนะครับ ตั้งแต่ไม่รู้อะไรเลยมือใหม่นะนะครับ จนจบเลยนะครับ จนจบขายได้เลยนะครับ อ่า สงสัยตรงไหนโทรมาถามได้โดยตรงเลยนะ ติดปัญหาตรงไหนเนี่ย โทรมาปรึกษาได้โดยตรงเลย อยากมาดูหน้างาน อยากมาศึกษาหน้างานจริงก็ยินดีเลยนะครับ อยู่สมุทรสงคราม นะครับ ใครสนใจสมัครก็ทักไลน์มาได้เลยครับ ราคาพิเศษนะครับตอนนี้